นั้นเขาถึงบอกว่าการกินกับไม่กินมื้อเช้ามีผลต่างกันมาก การจะลดน้ำหนักแล้วไม่กินมื้อเช้าลดไม่ลงแน่ แต่ถ้าเรากินมื้อเช้าเยอะๆเนี่ยร่างกายจะเผาผลาญได้เยอะทั่วทั้งวัน สุดท้ายแล้วครบหนึ่งวันเราจะมีน้ำหนักที่เผาผลาญไปมากกว่าเดิม
อย่างนี้เท่ากับว่า
สรุปคือมื้อเช้าต้องกินเยอะขึ้น
มื้อเช้าเป็นตัวทำให้เกิดความ
ใช่ครับสำคัญมาก
balance ของระบบเมตาบอลิซึมหรือเปล่าคะ
ถูกต้องนะครับ ตัวมื้อเช้าคือตัว
อ๋อค่ะ
set metabolism ในร่างกาย
ค่ะน้องๆขาจำไว้นะคะ
อ่ามื้อกลางวันเนี่ยกินได้แต่ก็กินตามเหมาะสมนะครับ
ท่าน ค่ะ ค่ะ
กินหนึ่งชาม กินหนึ่งจาน กินตามที่เราอิ่มแล้วก็พอ
ค่ะ
สิ่งสำคัญอยู่ที่มื้อเย็นนะครับ มื้อเย็นจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าพวกหมอเองเนี่ยหรือว่าพวก professor ในเมืองนอกเองเนี่ยคนที่เขากลัวเรื่องชะลอความแก่หรือเขาต้องการดูแลสุขภาพเนี่ยหมอแนะนำว่าไม่ควรจะกินแป้งและน้ำตาลหลังมื้อเย็น หรือช่วงมื้อเย็นไม่ควรกินละ
กี่โมงคะคุณหมอ
เอาสักหกโมงเย็น
หกโมงเย็นอย่าแตะนะคะ
ใช่ครับใช่แต่ไม่ใช่วันนี้กลับไปเย็นไม่กินข้าวเพราะหมอแอมบอกมาแม่ด่าแน่นอนนะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่าไม่กินแป้งคือเย็นต้องกิน แต่กินเป็นเนื้อสัตว์ กินเป็นไก่ กินเป็นปลา กินเป็นแซลมอน กินสลัดได้ แต่พยายามหลีกเลี่ยง ข้าว แป้ง เฟรนช์ฟรายข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียน โค้กไอติม ผลไม้ก็นับนะครับ คนบางคนบอกไม่กินข้าวเย็นแต่กินทุเรียนอย่างเงี้ยไม่ได้นะคนบางคนไม่กินข้าวเย็นกินน้ำแตงโมปั่นสองแก้วอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ อะไรที่เป็นน้ำตาลเนี่ยอันตรายหมด เพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อว่า น้ำตาลเนี่ยถ้าเรากินเนี่ยผมไม่เคยห้ามนะ ผมเองก็กินเค้กกินอะไรนะ แต่เรากินเนี่ยเราต้องกินให้ถูกเวลานะครับ น้ำตาลเมื่อเรากินหลังหกโมงเย็นหรือช่วงเย็นแล้วเนี่ยมักจะเข้าไปอยู่ที่ตับอ่อนและทำลายหมด และทำให้เราเกิดแป้งสะสมเยอะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องน้ำหนักขึ้น แต่ถ้าเรากินในมื้อเช้าเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร เขาจะขึ้นไปที่สมองเยอะและใช้การเยอะ เพราะฉะนั้นได้เค้กมาหนึ่งชิ้นวันนี้กลับไปจากพารากอนซื้อไปสี่ทุ่มหิวมากเดินลงมาเปิดตู้เย็นเจอกินปุ๊บแก่เลยนะ ไม่ได้ ปิดเอาไว้แล้วขึ้นไปข้างบนเจ็ดโมงเช้าวิ่งลงมาเลยนะ อย่างแรกที่ทำคือหยิบกินไม่เป็นไรนะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพยายามกินแป้งและน้ำตาลให้น้อย สิ่งแรกที่ดีคือเบาหวานจะถามหาช้าที่สุด สอง น้ำหนักจะลดลงเองโดยไม่ต้องอดอาหาร จะรู้สึกว่าเออตัวเบาขึ้น สาม จะนอนหลับได้ลึกขึ้นนะครับ เพราะมีผลกับฮอร์โมนตัวต่อไปคือ growth hormone <coughs> นะ growth hormone คือตัวฮอร์โมนที่ถ้าเรามีเยอะเราจะแก่ช้า ถ้าเรามีน้อยเนี่ยเราจะแก่ไว ถ้ามันน้อยก็จะผมหงอกตีนกาเข่าเสื่อมผิวเหี่ยวอะไรที่ทุกคนไม่ต้องการเนี่ยแหละนะครับศัตรูตัวฉกาจที่สุดคือแป้ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเรากินแป้งเยอะกินน้ำตาลเยอะเนี่ยฮอร์โมนตัวนี้มันไม่ได้หลั่งตอนกลางวัน เขาจะหลั่งตอนเราหลับไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำให้เราแก่ไวที่สุดโดยที่คิดว่าไม่ได้ทำอะไรเลยคือ นอนดึกแก่ชัวร์กินแป้งมื้อเย็นหรือกินดึกเนี่ยแก่หมด กลับกันอะไรที่ทำแล้วร่างกายจะแข็งแรงขึ้นไปทดลองดูได้ดีทุกคน หลังหกโมงเย็นไม่กินแป้งละสี่ทุ่มหิวมากมากินทูน่ากระป๋องยำกินไม่เป็นไรแต่ไม่ใช่ไปหยิบเลมาถุงหนึ่งไปหยิบไอติมมาถ้วยหนึ่งไปหยิบอะไรที่มันง่ายๆเป็นขนมปังมากินอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับเมื่อเราทำได้ดีแล้วเนี่ยเรานอนหลับก่อนเที่ยงคืน เพราะฮอร์โมนชะลอความแก่เนี่ยเขาจะหลั่งมาตามตำราเนี่ยหรือตามทฤษฎีเนี่ยตอนตีหนึ่งครึ่ง ฉะนั้นใครก็ตามที่หลับหลังตีหนึ่งครึ่งเนี่ยไม่ได้ growth hormone เมื่อไม่ได้ growth hormone ก็แก่หมดนะนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่พอเราอายุมากขึ้นถ้าเดินทางต่างประเทศไม่หลับไม่นอน สี่ห้า วันนะ แก่หมดนะครับนั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้ถูกต้องในการชะลอวัยคือพยายามอย่าไปกินแป้งเยอะหลังมื้อเย็นพยายามเข้านอนก่อนเที่ยงคืนพยายามออกกำลังกายให้เหมาะสมและที่สำคัญต้องอย่าเครียดมากความเครียดนี่คือศัตรูตัวฉกาจในการทำให้ร่างกายเราแก่ลงเหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งสำคัญ
นะคะ หนุ่ยเชื่อว่าทุกท่านจำได้แน่นอน แล้วหนุ่ยก็ว่า หนุ่ยเนี่ยพิสูจน์มากับตัวเองค่ะ จริงๆแล้วแหมจะบอกว่าตัวเองหน้าตึงนี่ไม่ได้นะคะ แต่เอาเป็นว่าตึงกว่านี้ดีไหมคะ <laughs> นะคะ เป็นเป็นตุ๊กตาให้คุณหมอดู หนึ่งสัปดาห์กว่าที่หนุ่ยนอนประมาณตีสองตีสามซึ่งปกติหนุ่ยจะนอนเร็วค่ะคุณหมอประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มหนุ่ยไปแล้วค่ะ
ครับผม
นะคะไม่ต้องยังไม่ต้องมีคุณหมอเสกด้วยนะคะหนุ่ยไปก่อนคุณหมอคุณหมอมาเสกตอนกลางคืนเพราะ
อ่า
growth hormone จะหลั่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ปรากฏว่า หน้าคล้อยค่ะหน้าคล้อยเวลาใครถามบอกเปล่าไม่ได้แก่แค่นอนดึกนะคะ
แค่นอนดึกใช่ครับน่ากลัว
อันนี้เป็นการปลอบใจตัวเองไปอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ดีอย่างหนึ่งคือศาสตร์
ใช่
anti-aging เนี่ยทำให้มีช่องว่างระหว่างวัยน้อย
ใช่ครับ
จะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเด็กสามขวบนะคะหรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ต้องใช้หลักการเดียวกันหมด
อ่า ถูกต้องครับก็คือเริ่มดูแลก่อนที่จะพัง
ค่ะ
เขาต้องการให้ prevention ไม่ใช่ repair ก็คือป้องกันไม่ใช่ ซ่อมแซม
ค่ะ
เพราะว่าร่างกายเหมือนที่คุณหนุ่ยพูดไม่เหมือนรถ พังแล้วซ่อมแล้วไม่เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนตับแล้วไม่เหมือนเดิมนะเปลี่ยนไตก็ไม่เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำให้พังเป็นดีเริ่มตั้งแต่อายุยังน้อยๆก็จะสามารถยืดระยะไป
ค่ะ ค่ะ นะคะ
จนอายุมากๆและมีคุณภาพดีได้แต่คนที่อายุมากก็ไม่ได้แปลว่าเริ่มไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
เริ่มดีกว่าไม่เริ่มแน่นอนนะครับทั้งเรื่องการกินทั้งเรื่องการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ
นะคะก็ต้องถือว่าเป็นกิจกรรมในครอบครัวนะคะท่านคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเราก็ทำได้ด้วยที่นี่ขออนุญาตนิดนึงว่าหนูเห็นมีตัวที่สำคัญสำคัญหลายเรื่องทีเดียว อาหารคุณหมอบอกแล้วว่าเลี่ยงแป้งหลังหกโมงเย็นนอนก่อนเที่ยงคืนนะคะแล้วก็ออกกำลังกายขนมต่างๆหรืออะไรต่างๆสี่ทุ่มไปแล้วหกโมงไปแล้ววิ่งขึ้นข้างบนนะคะเจ็ดโมงรีบวิ่งลงมาทานเขาแต่ทีนี้ฮอร์โมนล่ะคะคุณหมอเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามักจะมีกระแสของการ ใส่เข้าไป ใครมีอะไรใส่หมดเลยตั้งแต่
อืม
โอ้โห กลูตาไทโอนนะคะโกรทฮอร์โมนเมลาโทนิน
อ่าเรื่องนี้ถูกต้องเรื่องนี้ถูกต้อง
โอ้เยอะมากคุณหมอคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ใส่จนไม่ทราบไปอยู่ตรงไหน
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยทั้งฮอร์โมนทั้งวิตามินทั้งเกลือแร่เนี่ยแม้ว่าผมจะบอกว่าดียังไงก็ตามแต่ก็ไม่แนะนำให้ใส่เข้าไปโดยไม่รู้ limit นะครับเพราะเราไม่สามารถบอกได้ด้วยตานะว่าเราเนี่ยมีอยู่แล้วเยอะหรือยังหรือยังไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฮอร์โมนเองวิตามินเองเอาตัวอย่างง่ายๆคุยเรื่องวิตามินนะครับวิตามินปัจจุบันนี้เนี่ยมียี่ห้อเป็นโอ้โหเยอะมากเราขับบนทางด่วนเนี่ยแอมเวย์กิฟฟารีนยูนิซิตี้เนี่ยกินกันหมดเลยผมไปบรรยายที่ไหนเนี่ยทุกคนถามเรื่องนี้หมดสามคำถามสำคัญที่มักจะถามหมอคือหนึ่งวิตามินยี่ห้ออะไรดีสุดคะนะสองคือกินวิตามินอะไรดีจะกินวิตามินซีหรือวิตามินอีหรือกินโคคิวเทนหรือจะกินเรื่องเข่าดีสามคือกินแล้วเมื่อไหร่จะหยุดได้นะครับเพราะบางคนตอนซื้อกินก็ดีแต่พอสักพักหนึ่งกินไปกินมาก็ถ้าไม่ได้ฟรีมาก็เลิกกินละแต่พอมีคนซื้อมาให้กินฟรีใหม่ก็ค่อยกินนะครับคำตอบสำคัญเนี่ยคือถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยที่เรายังไม่มีวิทยาศาสตร์เหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถตอบได้ว่ากินไปเถอะดีกว่าไม่กินเพราะร่างกายเราใช้เยอะทั้งความเครียดทั้งฝุ่นควันทั้งอะไรก็ตามปัจจุบันนี้สิ่งสำคัญคือถ้าจะให้ตอบว่าวิตามินที่ดีที่สุดคืออะไรก็ต้องเป็นการดูว่าในเลือดเราเนี่ยขาดอะไรก่อนวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B แคลเซียมแมกนีเซียมอะไรที่ขาดค่อยใส่เข้าไปให้กินถึงจะดีเพราะบางอย่างเนี่ยพี่หนุ่ยอาจจะไม่รู้เราอาจจะนึกว่าเรามีอยู่น้อยเราเดินเข้าร้านวิตามินเนี่ยเราไปอ่านข้างขวดนี่เราอยากกินหมดเลยนะอันนี้เรื่องผิวอันนี้เรื่องผมอันนี้เรื่องมดลูกผู้ชายบางคนดูๆมาหยิบมากินอีกนะหากนี่คือสิ่งสำคัญที่ต้องดูหน่อยนะครับงั้นสิ่งสำคัญคืออย่างเนี้ยเวลาที่เราทำกันเนี่ยพอผลเลือดออกมาแล้วเนี่ยอะไรที่ขาดหมอก็จะเป็นคนปรับวิตามินให้พอเราปรับวิตามินตามผลเลือดที่ขาดแล้วผมให้คุณหนุ่ยไปเพื่อนก็มาหยิบกินไม่ได้นะเพราะวิตามินนี้ถูกปรับมาเพราะตามเลือดของเรานะครับพวกนี้เขาเรียกว่าเป็น custom made วิตามินหรือ tailor made เหมือนเราตัดเสื้อเวลาผมให้ไปเด็กฝาแฝดกันเนี่ยบางคนก็นอนดึกบางคนเครียดบางคนร่างกายดีบางคนแข็งแรงก็กินไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อไหร่เราคุยเรื่องสุขภาพเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้ว่าทุกคนกินวิตามินรวมผู้ชายแล้วดีหมดไม่ใช่บางคนกินอาจจะดีบางคนกินอาจจะเกินเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งสำคัญที่ผมบอกทุกคนว่าแม้ว่าเป็นวิตามินกินเยอะเกินไปแล้วไม่ตายก็ตามเนี่ยก็ควรจะฉลาดในการกินไม่งั้นกินไปก็ฉี่ออกไปหมดเสียดายตังค์นะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่การดูแลร่างกายให้มีสุขภาพดีเนี่ยทุกอย่างต้องสมดุลมากกว่าไม่ใช่เกินไปเกินไปตับก็พังน้อยเกินไปก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยควรจะอยู่ในความดูแลของแพทย์ไม่ใช่เราอยากจะกินโน่นก็ดีกินนี่ก็ดีรับรองได้ว่าผู้ชายทุกคนหรือมนุษย์ทุกคนเนี่ยผลเลือดตั้งแต่ผมตรวจมาเนี่ยไม่เคยเหมือนกันเลยนะครับเมื่อไหร่ที่เราเจาะเลือดไปหนึ่งครั้งเรากินวิตามินไปถึงครึ่งปีผ่านไปถึงหนึ่งปีผ่านไป เจาะดูเสร็จผลเลือดมันดีขึ้นก็ไม่ต้องกินแล้ว อะไรที่ดีแล้วก็เลิกกินอะไรที่ยังขาดแคลนอยู่ก็ค่อยกินเสริมเข้าไปเมื่อไหร่ทุกอย่างอยู่ในสมดุลเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออเล็บก็ดีผมก็ดีไม่เป็นหวัดไม่ติดหวัดง่ายร่างกายแข็งแรงออกกำลังกายก็เหงื่อออกได้ดีตื่นมาตอนเช้าก็สดชื่นดีจะมีหลายๆคนนะครับที่ <coughs> บางคนไม่ป่วย ไม่ป่วยนี่เขาวัดยังไงว่าทำไมคนนี้ดีคนนี้ไม่ดี ถ้าเราไม่ป่วยเหมือนกันหมดที่นี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้นอนในโรงพยาบาลเนี่ยเรานึกว่าตัวเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดแต่ไม่ใช่ คนบางคนที่เขาแข็งแรงจริงๆเนี่ยเขาทำงานวันละสิบสองชั่วโมงไปปาร์ตี้อีกสองชั่วโมงเข้าฟิตเนสอีกสี่ชั่วโมงนอนแค่สี่ชั่วโมงตื่นมารู้สึกสดชื่นมากไม่เป็นไรเลย กับอีกจำพวกหนึ่งที่ร่างกายเริ่มเสื่อมแต่ไม่รู้ตัวคือทำงานหนึ่งวันแค่กลับมาบ้านก็จะคลานกลับมาแล้วจะให้ออกกำลังกายก็นั่งดูทีวีดีกว่าไม่ไหวแล้วกระดิกตัวไม่ได้คือมีพลังพอแค่ใช้ไปในการหายใจก็เหนื่อยแล้วมีนะบางคนแบบแค่คิดก็เหนื่อยแล้วอย่าให้ขยับตัวเยอะเลยขยับแล้วมันใช้พลังงานเยอะนี่คือสิ่งสำคัญที่เขาเรียกว่า quality of life หรือสุขภาพหรือว่าคุณภาพชีวิตนะครับนี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาเติมให้ต่างกันเพราะผมบอกแล้วว่าตรงนี้เราไม่ได้รอให้ป่วยงั้นทุกคนที่มาคล้ายๆกันครับแต่บางคนรู้สึกว่าผม fresh มากนอนหลับก็ดีหลับนี่ก็ต้องดูนะว่าหลับเยอะหรือหลับน้อยเพราะหลับหลายชั่วโมงไม่ได้นับว่าดีหรือเปล่าต้องหลับลึกถึงจะดีหลับลึกคือวันนี้กลับไปลองสังเกตดูว่านอนปุ๊บหลับตาตื่นปุ๊บเช้าแล้วยังไม่ไปห้องน้ำยังไม่พลิกตัวยังไม่มีหนาวยังไม่มีห่มผ้านี่เขาเรียกหลับลึกเหมือนหลับเหมือนพระหลับน้อยแต่ทำไมทำงานได้ทั้งวัน หลับแบบเราบางทีหลับไปสิบชั่วโมงตื่นมายังง่วงอยู่เลยนะครับเพราะนั่นคือร่างกายหลับไม่ลึกหลับไม่ลึกนี่คือสมองยังฟุ้งซ่านอยู่ยังคิดเรื่องงานยังคิดเรื่องสอบยังคิดเรื่องอะไรแล้วยังปล่อยวางไม่ได้เพราะฉะนั้นคำว่าสุขภาพเนี่ยหมอก็จะไม่ได้มารักษาแค่ ในเลือดอย่างเดียวเราก็ต้องมาคุยด้วยว่าในจิตใจหรือในสมองเนี่ยมีอะไรติดอยู่บ้างแล้วทำยังไงถึงจะปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ได้สรุปต้องมาคู่กันครับจิตใจดีร่างกายถึงจะสุขภาพดีต่อให้สุขภาพดีแล้วซึมเศร้าแล้วมีทุกข์ยังไงเดี๋ยวก็ต้องป่วยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งคู่นี้เนี่ยถามผมว่าอะไรสำคัญกว่ากันสำคัญเท่ากันสำคัญเท่ากันเลยนะครับ
คุณหมอคะเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าให้ไประยะหนึ่งมาเช็คใหม่ แล้วดีเราก็หยุด
ครับ
แล้วเราจะมี ช่วงเวลาไหมคะว่าเราควรจะกี่เดือนเช็คทีสำหรับในเรื่องของคอร์ส anti aging
เวลาเราดูเรื่องสุขภาพเนี่ยเราจะไม่มาเจาะบ่อยแบบทุกเดือนนะครับเราจะดูกันสักครึ่งปีครั้งปีหนึ่งหนึ่งครั้งเพราะเป็นเรื่องของการดูตัวควบคุมในร่างกายอ่าไม่ได้ดูน้ำตาลและเจาะเช้าเจาะกลางวันเจาะเย็นต่างกันหมดอันนี้คือเป็นดูเรื่องราวทั้งปีว่าถ้าเราจะดูในกลุ่มที่เบาหวานไม่มีเราก็ต้องกินแป้งกินน้ำตาลดีทั้งปีไม่ใช่กินสลัดหนึ่งอาทิตย์แล้วมาเจาะเลือดเหมือนที่เขาชอบทำกันแล้วพอผลเลือดดีกลับไปก็ปาร์ตี้
อ๋อ
คนบางคนพลาดแล้วเมื่อวานกินทุเรียนมาเจาะวันนี้ก็โดนหมอว่าเยอะคอเลสเตอรอลสูงกลับไปก็เศร้าน่าดูพอครั้งหน้าจะมาเจาะใหม่คราวนี้ก็ไม่กินอะไรเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ไม่ต้องหลอกครับเพราะหมอเขาไม่ใช่ตัวเขาเขาก็ดูตามเนื้อหาเนี่ยเราต้องรักตัวเองก่อนต้องเริ่มทำด้วยตัวเองแม้อะไรก็ตามที่กินมาตลอดเนี่ยก่อนจะไปเจาะก็ทำแบบนั้นแหละหมอจะได้รู้ว่าภาวะปกติของร่างกายจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงไม่ใช่ในช่วงบางตอนที่เราทำดีแล้วมาเจาะอย่างนี้ยากเดี๋ยวจะช่วยเหลือกันยากด้วยนะครับ
นะคะ ท่านผู้มีเกียรติคะเรานั่งคุยกันตรงนี้เนี่ยนะคะถ้าหากว่าท่านไหนมีคำถามนะคะไม่ต้องใส่ชื่อนะคะส่งขึ้นมาเดี๋ยวจะขออนุญาตคุณหมอตอบให้นะคะไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องอายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกปัญหาวันนี้เราจะตอบให้แล้วก็พร้อมที่จะนำไปปฏิบัติด้วยตอนนี้หนุ่ยถามก่อนนะคะหนุ่ยขออนุญาตถามก่อนหนุ่ยเชื่อว่ายังไงก็ตามนะคะหลายหลายท่านจะต้อง คุ้นเคยแล้วก็อยากทราบเพราะหนุ่ยเองเนี่ยแหละค่ะเป็นคนหนึ่งที่หลายคนบอกว่าโอ้โหปูนนี้แล้วเหรอเมลาโทนินหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนุ่ยก็จะมาฟังหลายกระแสนะคะบางท่านบอกว่าเมลาโทนินทานไม่ได้ต้องทานในฟอร์มที่เป็นยาบางคนบอกว่าไม่ได้ถ้าฟอร์มที่เป็นยาดูจะ pure ไปต้องไปทานในฟอร์มที่เป็นอาหารเสริม ทีนี้เนี่ยถ้าคำว่าเมลาโทนินสำหรับคนทั่วๆไปที่เราเดินท้องถนนกันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะแล้วยังเกิดอยากจะรับประทานจริงๆโดสที่เท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยแล้วก็ อายุที่เท่าไหร่ถึงจะมั่นใจว่าเอาละ drop แน่นอน
โอ้อันนี้เป็นปัญหาที่ที่ที่ต้องดูเป็นรายบุคคลนะครับเมลาโทนินจริงๆแล้วคืออะไรต้องรู้ก่อนเนี่ยงงกันหมดแล้วว่าคืออะไรบ้างเมลาโทนินคือฮอร์โมนตัวหนึ่ง ที่ทำให้เราหลับลึกขึ้น เมื่อกี้ผมบอกแล้วคนส่วนใหญ่เวลาเราคิดมากเรียนเยอะเรียนหนังสือมากมีความเครียดเราจะหลับตื้นนะครับเมลาโทนินคือตัวที่สมองเราเนี่ยแหละหลั่งมาได้ถ้าจิตใจเราปล่อยวางได้หรือว่าร่างกายเราสงบในการนอนเพราะฉะนั้นแล้วในเมืองนอกเองเขาถึงผลิตพวกนี้ขึ้นมาสำหรับคนที่ทำงานแล้วเครียด เพื่อกินเข้าไปแล้วช่วยให้หลับดีขึ้นหน่อยแต่ผมว่ามันเป็นการรักษาที่ปลายเหตุนะครับจริงๆสิ่งเหล่านี้ใช่
ไม่ได้ดูที่อายุใช่ไหมคะคุณหมอ
การนั่งสมาธิการเดินจงกรมการปิดมือถือบ้างการไม่เล่น iPhone ก่อนนอนการไม่นั่งแชททั้งคืนเดินเข้าห้องน้ำออกมามันตึ๊ดก็เอามาอ่านดูตอนตีสองอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ทำให้หลับไม่ลึกทั้งสิ้นนะครับเขาถึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยแม้ว่ายาจะดีเนี่ยแต่เราต้องเริ่มต้นทำที่ตัวเองก่อนเช่นพยายามก่อนนอนก็ไม่ใช่ดู ข่าวการเมืองดูละครร้องไห้ไปด้วยก็ต้องทำให้จิตใจสงบนิ่งก่อนนะครับเปิดเพลงเบาๆนั่งอ่านหนังสือที่ชอบนั่งทำสิ่งที่ชอบทำโทรศัพท์หรืออิเล็กทรอนิกส์เอาไปไว้ไกลๆอีกห้องนึงแล้วก็ค่อยๆเข้านอนสิ่งเหล่านี้ถามผมสำหรับคนตรงนี้น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการซื้อหาเมลาโทนินมากิน นะครับเพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เรากินเนี่ยไม่ได้แปลว่าดีหรอกครับกินไปสักพักหนึ่งพวกนี้มันเป็นตัวหลับลึกกินติดต่อกันไปโดยที่เราไม่รู้ตัวบางทีไม่ตื่นหรือตื่นสายไปเลยกลายเป็นคนขี้เกียจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้เขาเอาไว้ใช้ในรักษาพวกที่เดินทางบ่อยๆพอจากเมืองไทยไปอเมริกาลงเครื่องปุ๊บรู้สึกอ้าวเมื่อกี้กลางคืนลงมาปุ๊บก็กลางคืนอยากจะหลับใช้พวกนี้ช่วยเขาเรียกใช้รักษาเจ็ตแลก หรือว่าการคลาดเคลื่อนระหว่างเส้นแบ่งศูนย์สูตรใช่ครับแต่การมากิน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 ในประชาชนเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ
แบ่งวัยไหมคะ มีคำถามไหมคะ อ๋อ ตากล้องเกาศีรษะนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เลยเลยเป็นมุกให้เราได้ เห็นยกมือ แต่ไม่มีอะไรสงสัยใช่ไหมคะ ไม่สงสัยนะคะ คุณหมอคะ เราพอจะแบ่งเป็นช่วงของวัยได้ไหมคะ ว่าวัยนี้ควรจะทานอาหารกลุ่มไหน อย่างเช่นวัยเด็กกำลังโตควรจะให้เขาทานกลุ่มไหนเป็นพิเศษ หรือว่ากลุ่มที่เข้าสู่ วัยทองควรจะทานกลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือความหลากหลาย
โอเค นะครับ เอาเป็นว่าอะไรก็ตามที่ต่ำกว่าสามสิบยังไม่ต้องซีเรียสมากเดี๋ยวชีวิตจะเครียดเกินไปนะครับอะไรที่ต่ำกว่าสามสิบตีซะว่าวัยรุ่นยังเด็กอยู่ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเยอะนะครับสัก สามสิบ สี่สิบเนี่ยควรจะพยายามกินเหมือนที่หมอบอกกินแป้งไม่ต้องเยอะถ้าเกินเลขสี่ขึ้นไปเนี่ยกินให้น้อยเลยไม่งั้นเนี่ยเซลลูไลท์มาแน่นะครับส่วนวัยทองเนี่ยอาหารมีเหมือนกันนะครับบางตัวที่ช่วยในการรักษาหรือว่าบรรเทาภาวะใบทองบ้าง ถ้าเป็นในธรรมชาติหรือว่ากลับไปวันนี้แม่ใครที่บ่นเยอะแม่ใครที่เข้าวัยทองรู้สึกว่าทำไมคนที่บ้านพูดอันนี้จังพยายามให้กินถั่วเหลืองเยอะหน่อยพยายามให้กินเต้าหู้เยอะหน่อยนะครับพวกนี้อาจจะมีตัวที่ช่วยเบาภาวะที่เกิดจากวัยทองได้บ้างแต่ไม่ใช่กินแบบวันละเป็นกิโลอย่างนี้นะกินเพิ่มมากกว่าเดิมนะครับอะไรก็ตามเยอะไปก็ เป็นพิษนะครับกินถั่วเหลืองทุกวันทุกวันทุกวันบางคนไม่รู้ผู้ชายไปกินสักพักนมโตนะไม่ได้นะนะครับพวกนี้มีฮอร์โมนเพศหญิงซ่อนอยู่บ้างต้องกินอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่ไปกินเหมือนในหนังฮอลลีวูดก็ชอบบอกกินถั่วเหลืองทั้งวันเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็คือกินมากกว่าเดิมหน่อยน่าจะช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ
นะคะ คุณลุงคะ มีอะไรสงสัยหรือว่าอยากจะชะลอวัยไหมคะ จริงๆแล้วคุณลุงยังดูแข็งแรงมากนะคะ <laughs> ท่านดูแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ท่านมีคำถามไหมคะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตนะคะ
ผมเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบหกแล้วนะ
ดูเหมือน ค่ะ โอ้โหค่ะ
ควรจะ take care ตัวเองในเรื่องเกี่ยวกับอาหารเนี่ยอย่างไรบ้าง
ยังดูหนุ่มกว่าอายุนะครับ
นั่นสิคะ
อันนี้ถือว่าใช้ได้ครับ
ดูเหมือนเลขห้านะคะ <laughs>
เจ็ดสิบกว่าหรือว่าหกสิบขึ้นไปเนี่ยอาหารส่วนใหญ่เนี่ยผมอยากเน้นย้ำให้เป็นเป็นเรื่องของกระดูกซะเยอะนะครับเรื่องกระดูกกับเรื่องสมองเป็นสิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในอาหารการกินก็ต้องเป็นอาหารที่มีแคลเซียมเยอะๆนะครับแคลเซียมเยอะๆก็ตั้งแต่ปลาตัวเล็กๆแล้วก็